สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับเรื่องเล่าจากไกรลาส ในคลิปนี้เราจะมาเล่าเรื่องอินทรทยม พระราชาทมิฬแห่งราชวงศ์ปานทยะ ทรงพระนามว่าอินทรทยม เสด็จขึ้นครองราชย์สืบต่อจากพระเจ้าสุมติผู้เป็นพระราชบิดา เมื่อชนมายุได้ ยี่สิบห้า พรรษา ทรงปกครองอาณาจักรด้วยความราบรื่นผาสุกตลอดมา จนรู้ล่วงเข้าวัยชรา ทรงพิจารณาถึงความไม่เที่ยงแท้แห่งสังขารอันนำมาซึ่งความทุกข์ จึงคิดจะเสด็จไปสู่ป่าเพื่อบำเพ็ญตบะ แสวงหาความหลุดพ้นทุกข์ในองค์พระเป็นเจ้า ดำริฉะนี้จึงทรงมอบราชัยสวรรค์ให้กับพระราชโอรสองค์ใหญ่ แล้วเสด็จไปป่า ภูผามาลายะอันเป็นที่สงัดเงียบ ทางใต้ ของทิวเขาวินไทย ทรงตั้งอาสมน้อยอยู่ริมฝั่ง แม่น้ำโคทาวรี ณ ที่นั้นพระราชาทรงบำเพ็ญพรตปฏิบัติโยคะเป็นนิจ และค่อยก้าวหน้าในญาณวิถียิ่งขึ้นตามลำดับ ทรงมุ่งมั่น อุทิศความภักดีแด่องค์พระวิษณุเป็นเจ้าด้วยความศรัทธาอันเต็มเปี่ยม ไม่มีวันเสื่อมคลาย วันหนึ่งขณะที่อินทรทยม ดาบสกำลังนั่งเข้ายานอยู่หน้าอาสม มิได้มีความรู้สึกต่อสิ่งใด โดยรอบกาย มีดวงจิตอันสงบ ลึกซึ้งในญาณอันมั่นคง หาได้เฉลียวไม่ว่าบุคคลผู้ยิ่งใหญ่กำลังจะเข้ามาเยือนถึงอาสม พระอคัตยมุนีผู้เป็นพรหมฤาษี และเป็นปรมาจารย์ใหญ่แห่งชนทมิฬทั้งปวง เดินทางผ่านมาทางมลยคีรี และเห็นวนาสมอันงดงามตั้งอยู่ในความสงบสงัด ของธรรมชาติ ก็ใคร่จะแวะเข้าหยุดพักชั่วคราว จึงเข้าไปสู่เบื้องหน้า พระอินทรทยมดาบสซึ่งนั่งหลับตาอยู่ เมื่อเห็นว่าเจ้าของอาสมนั่งนิ่งเงียบเหมือนร่างที่ไร้ชีวิตมิได้แสดงอาการรับรู้ใดๆ ต่อการมาเยือนของตน พระพรหมฤาษีก็กระแอมกระไอให้เสียง แต่ อินทรทยมก็ยังนั่งนิ่งเฉยไม่ขยับเขยื้อน พระอคัตยมุนี ประสบความไม่อาทรของผู้เจ้าของบ้านผู้ไม่แสดงอาการใยดีจะต้อนรับก็เริ่มรู้สึกขุ่นเคืองในใจ แต่สู้ระงับไว้และกล่าว ทักทายด้วยเสียงว่า เจ้าเป็นใครมาอยู่ที่นี่ข้าไม่เคยเห็นมาก่อน อินทรทยุมผู้กำลังเพลิดเพลินในญาณสมาบัติ อันลึกซึ้งก็มิได้รู้สึกตน คงนั่งนิ่งตามเดิม พระมหามุนีมีความขัดเคืองยิ่งนัก กระแทกไม้เท้าพรหมทัณฑ์กับพื้น บังเกิดเสียงสนั่นดังสายฟ้าฟาด เป็นผลให้ราชฤาษีลืมตาขึ้นทันที พระอคัตยมุนีผู้กำลังฉุนเฉียวเพราะไม่สบอารมณ์ ก็เปล่งเสียงตวาดว่า เจ้าคนโฉดไร้มารยาท เจ้าข้าอุตส่าห์มาเยือนถึงสำนัก เจ้าก็หาได้ให้เกียรติต้อนรับข้าตามสมควรไม่ เจ้าทำประหนึ่งว่าตัวข้าเป็นขอทานพเนจร อันน่ารังเกียจ ดูหมิ่นข้านัก เจ้าไม่รู้หรือว่าข้าคือใคร อินทรทยมได้ฟังถ้อยคำอันเกรี้ยวกราด ด้วยโทสะจริตก็ตกใจพินิจดูแขกผู้มาเยือนเห็นเป็นผู้มีรูปร่างต่ำเตี้ย แต่มีทีท่าสง่างามน่าเกรงขาม เหมือนเทพเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ ก็ระลึกขึ้นได้ว่า ดีร้ายฤาษีเตี้ยผู้นี้คงจะเป็นพระอคัตยมุนีผู้เกรียงไกร มีนามอันลือกระฉ่อนทั้งสามโลก แต่ตนเองไม่เคยได้พบเห็นมาก่อน ก็รีบทรุดตัวลงนั่งบนพื้นดิน และกระทำอัญชลีด้วยความนอบน้อม กล่าวด้วยความตระหนกว่า ข้าแต่พระมหามุนี ข้าผู้โง่เขลา ไม่ทันรู้จักตัว ว่าท่านเข้ามาถึงที่นี่ จึงมิได้ต้อนรับขออภัยเถิด พระคุณเจ้าคงจะเป็นพระพรหมฤาษีอคัตยะ ผู้เป็นโอรสแห่งพระวรุณเทพใช่หรือไม่ ใช่แล้ว พระมุนีเฒ่ากล่าวห้วนๆ ด้วยความแค้นที่ยังกรุ่นอยู่ในอก เจ้าจะมาขอโทษข้าทำไม เจ้าทำให้ข้าต้องเสียเวลายืนคอย เจ้าละเลยต่อ ปัจจุคมนาการอันพึงกระทำต่ออาคันตุกะผู้มาเยือน เจ้ามิได้สนใจสักนิดว่าข้าคือใคร ก็ในดินแดนแถบใต้ภูเขาวินไทยลงไป จนตลอดแหลมกุมารี สุดมหาสาครไกลโพ้นนี้ ใครเล่าไม่รู้จักข้าอาคัตยะครั้งนี้ ข้าก็เคยดื่มน้ำในมหาสมุทรจนเหือดแห้งมาแล้ว ครั้งหนึ่ง ข้าก็เคยเหยียบยอดเขาวินไทยให้ก้มลงต่ำคารวะข้าอยู่จนณถึงปัจจุบันนี้ และข้าก็เคยช่วยพระวิษณุเป็นเจ้าในครั้งหนึ่ง เมื่อทรงอวตารลงมาเป็นพระรามจันทร์ เสด็จไปปราบปรามท้าวราพนาสูรแห่งเกาะลังกาโน่น เจ้าเป็นใคร จึงหูตาป่าเถื่อนไม่เคยได้ยินกิตติศัพท์ของข้าเสียเลย ข้าชื่ออินทรทยุม ผู้เป็นราชาแห่งอาณาจักรภาคใต้แถบลุ่มแม่น้ำกาเวรีโน่น ข้าได้ละราชัยสวรรค์ออกบวช เดินทางแสวงความวิเวกมาสู่ที่นี่ อันเป็นเขตแดนของพระคุณเจ้า ข้าขออภัยที่ไม่ทราบจริงๆว่าพระคุณเจ้าจะให้เกียรติมาเยือนถึงอาสม อันต่ำต้อยของข้า ข้ามัวเพลินอยู่ในยานจึงไม่รู้สึกตัว ไม่ได้ต้อนรับขอพระคุณเจ้าอย่าโกรธเคืองเลย พระราชันสีวิงวอนด้วยความพรั่นใจ เพราะตระหนักในคำล่ำลือว่าพระอัคคตยมุนีนั้นมีเดชอันน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก ไม่ได้หรอก เจ้าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามความจริงก็คือเจ้าไม่ได้ให้เกียรติแก่ข้า เพื่อให้เจ้าหลาบจำตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ว่าคนอย่างอัคคตยะนั้นไม่มีใครในโลกที่จะไม่รู้จัก คนที่ไม่ให้เกียรติข้าจะต้องได้รับบทเรียน ข้าเคยลงโทษ ราชานาหุต ผู้กำเริบโอหังว่าเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินและดูหมิ่นข้า จนมันกลายเป็นงูใหญ่ ยังนอนแซวอยู่ในภูเขาคันธมาศจนณบัดนี้ สำหรับเจ้าผู้เป็นเพียงราชากระจอกงอกง่อยมาก่อน จะมาเทียบกับนหุตที่เคยครองทั้งสวรรค์และแผ่นดินในโลกมิได้ ข้าจะลงโทษเจ้าให้น้อยกว่านั้น พระพรหมฤาษีกล่าวยืนกรานตามความตั้งใจเดิม สำหรับเจ้าอินทรทยม ข้าจะสาปเจ้าให้เป็นการลงโทษอย่างเบาที่สุด พระอัคคตยมุนีเอ่ยคำสาปสรร เจ้าจงกลายเป็นช้างท่องเที่ยวไปในป่า และดำรงชีวิตตามอัตภาพของเจ้าจนกว่าจะสิ้นอายุขัย สิ้นคำประกาศสิทธิ์ร่างของฤาษีอินทรทยมก็กลับกลายเป็นช้างพรายเผือกในทันที อินทรทยมตกใจเป็นยิ่งนัก รีบยอบกายคูเข่าลงแสดงความเคารพ พระมหามุนีและวิงวอนขอโทษอยู่ช้านาน จนในที่สุดพระพรหมฤาษีใจอ่อนกล่าวว่าเอาเถอะ อินทรทยุม ข้าจะช่วยเจ้า ซึ่งจะให้ยกเลิกคำสาปนั้นเป็นไปไม่ได้ แต่ข้าจะลดหย่อนผ่อนโทษลงบ้าง จงฟังให้ดี ข้าเห็นใจว่าเจ้าเป็นผู้ภักดีในองค์พระวิษณุเป็นเจ้าผู้หนึ่ง อันนี้เป็นความดีของเจ้าที่ควรยกย่องเลื่อมใส เพราะฉะนั้นเจ้าควรจะได้รับความกรุณาจากพระองค์ เมื่อใดก็ตามที่พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมา และได้ทรงตบหลังของเจ้าด้วยพระเมตตา เมื่อนั้นแหละเจ้าจะพ้นคำสาปและถึงการบรรลุโมกขสะในองค์พระเป็นเจ้านั้น เจ้าจงคอยโอกาสของเจ้าเถิด พระอัคคตยมุนีกล่าวแล้วก็ออกเดินทางต่อไป อินทรยุมคชสารดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับช้างทั้งหลายในป่า ท่องเที่ยวไปในชมพูทวีป สิ้นกาลช้านานกว่าหมื่นปี ในที่สุดวันหนึ่ง พญาช้างเดินทางมาถึงเขาตรีกูฏ ซึ่งมีทะเลสาบอันงดงามอยู่ที่เชิงเขา แวดล้อมไปด้วยป่าป่าโปร่งเป็นที่รื่นรมณริมทะเลสาบแห่งนั้น มีอาสมตั้งอยู่ ผู้เป็นเจ้าของอาสมคือพระมหาฤาษีเทวละผู้มีตบะแก่กล้า ครั้งหนึ่งในขณะที่พระเทวละมหามุนีกำลังเข้ายานอยู่ คนธรรพ์ผู้หนึ่งชื่อหูหู พาเหล่านางอัปสรมาเล่นน้ำในทะเลสาบใกล้อาสม คนธรรพ์ได้เล่นสนุกกับนางอัปสรเหล่านั้นด้วยเล่ห์เสน่หา อันเป็นที่เย้ายวนกวนความสงบ จนพระฤาษีไม่เป็นอันสงบจิตบำเพ็ญตบะกรรมต่อไปได้ พระมุนีจึงสาปคนธรรพ์หูหูให้กลายเป็นจระเข้ อาศัยอยู่ในทะเลสาบ ได้รับความทุกขเวทนาเป็นเวลาช้านาน เมื่อพญาช้างอินทรยุมมาถึงทะเลสาบกำลังกระหายน้ำก็ลงไปในทะเลสาบ และดื่มน้ำเล่นน้ำเป็นที่สำราญใจ จระเข้หูหูเห็นเป็นเหยื่อก็ตรงเข้ามางับขาหลังของพญาช้างเอาไว้ พยายามลากให้ไปสู่น้ำลึกจะได้กินเป็นอาหาร แต่พญาช้างก็ต่อสู้สุดความสามารถ ดึงขาตนเองไว้ พยายามจะไต่ขึ้นฝั่ง จระเข้ก็ดึงเอาไว้ ไม่ยอมให้หลุดเป็นอิสระ ดึงกันไปลากกันมาอยู่อย่างนั้น สิ้นเวลาถึงพันปีไม่แพ้ไม่ชนะกัน พญาช้างอินทรยุมต่อสู้ด้วยจระเข้หูหู จนอ่อนแรงใกล้จะพ่ายแพ้ในที่สุด รำลึกถึงองค์พระวิษณุเป็นเจ้า ขอให้ทรงช่วยชีวิตไว้ พระวิษณุทรงทราบด้วยทิพยญาณ ก็เสด็จ ทรงครุฑมาช่วยเหลือ พระเป็นเจ้าทรงขว้างจาก สุทัศนะไปตัดร่างกายของจระเข้ขาดเป็นท่อนๆ เมื่อจระเข้สิ้นชีวิต คนทันหูหูก็ได้กลับคืนสภาพเดิม ถวายบังคมพระเป็นเจ้าแล้วเหาะไปสู่สวรรค์ พระนารายณ์เป็นเจ้าเสด็จลงมาจากเทพพหนะ นำพญาช้างขึ้นสู่ฝั่ง ทรงตบหลังพญาช้างด้วยความเมตตาตรัสว่า อินทรยุมเอ๋ยจงกลับคืนสู่สภาพเดิมของเจ้าเถิด ทันใดร่างช้างก็หายไป กลายเป็นฤาษีอินทรยุมหมอบกราบอยู่ พระเป็นเจ้าทรงแย้มสวนแล้วตรัสว่า อินทรยุม ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นสาวกที่ซื่อสัตย์ของข้ามาช้านานแล้ว ตบะกรรมของเจ้าที่บำเพ็ญเพื่อข้าในกาลก่อนโน้น เป็นความดีอย่างหนึ่งที่ช่วยให้เจ้าได้รอดพ้นภยันอันตรายทั้งปวง เจ้าจงบำเพ็ญต่อไปเถิด อีกไม่นานโมกขธรรมจะบังเกิดแก่เจ้า เมื่อถึงเวลานั้นก็จะได้บรรลุความหลุดพ้นทุกข์ทั้งปวง ไปสู่ชีวิตนิรันดรในสวรรค์ไวยกูลของข้าเป็นแน่แท้ เมื่อพระเป็นเจ้าเสด็จกลับไปแล้ว อินทรยุมก็ยึดสถานที่ริมทะเลสาบนั้นเป็นที่ บำเพ็ญพรตสืบต่อไป กาลเวลาล่วงเลยไปสองพันปีในที่สุด พระมหาฤาษีก็ถึงความหลุดพ้นทุกข์ ไปสู่ไวยกูลสวรรค์และ ไปสู่ไวยกูลสวรรค์ของพระวิษณุตามปรารถนา อินทรทยุมผู้เป็นเทพอาศัยอยู่ใน สวรรค์ของพระวิษณุเป็นเจ้าด้วยความผาสุกไร้ความกังวลใจเป็นเวลาหลายกัปหลายกัลป์ เมื่อกาลเวลาอันนับประมาณมิได้ค่อยผ่านไปจนสุดที่จะจำได้ ผลบุญที่เคยสะสมไว้เต็มเปี่ยม อันยังผลให้ได้มาอยู่ในทิพยภพก็ค่อยเสื่อมถอยไปตามกาลเวลา ในที่สุดก็ถึงคราวสิ้นบุญ ต้องลงมาสู่โลกมนุษย์อีกครั้ง อินทรทยุมมีความเสียใจยิ่งนัก เที่ยวเดินตุรัดตุเรไปเพื่อแสวงหาผู้ที่เคยรู้จักตน และเคยรับทราบว่าตนได้บำเพ็ญความดีอย่างใดในสมัยที่ยังดำรงชีวิตเป็นมนุษย์อยู่ เพื่อจะได้เป็นหลักฐานเตือนใจให้กระทำความดีต่อไป พระมารกันเตย พรหมฤาษี ได้ชื่อว่าเป็นฤาษีผู้มีอายุยืนยงกว่าฤาษีทั่วไป อินทรทยุมรำพึง ถ้ากระนั้นเราไป ถามพระมุนีดูจะดีกว่า เผื่อท่านจะจำได้ว่าเราเคยบำเพ็ญบุญมาแล้วอย่างไรในอดีต ท่านจะเป็นพยานว่าเราจะเป็น ผู้มีบารมีพอที่จะได้อยู่ในสวรรค์ของพระเป็นเจ้าต่อไปอีก คิดได้ฉะนั้น อินทรทยุมก็เร่งรีบไปสู่สำนักพระมหามุนี และถามความทรงจำในอดีตว่ายังจำตนได้หรือไม่ พระมารกันเตยมหามุนีพยายามนึกใคร่ครวญอยู่ช้านาน ในที่สุดก็ตอบว่า ข้าจำไม่ได้ว่าเคยรู้จักเจ้า ข้าก็อยู่มาช้านานหลายกัปมาแล้ว แต่ข้าไม่เคยรู้จักเจ้าเลย จะทำอย่างไรดีล่ะ อินทรทยมกล่าวด้วยความเสียใจ ขนาดพระคุณเจ้าซึ่งทั่วโลกนับถือว่าเป็นผู้มีอายุยืนนานที่สุดแล้ว ก็ยังไม่รู้จักข้าพเจ้า ยังจะมีใครที่มีอายุยืนกว่าท่านอีกเล่า พระมารกันเตย มุนีนึก อยู่ครู่หนึ่งก็คิดออกรีบกล่าวด้วยอาการยิ้มแย้มว่า ข้าจำได้แล้ว มีนกเค้าแมวตัวหนึ่งชื่อว่าปราวีรกัน อาศัยอยู่บนยอดเขาหิมาลัย ข้าว่าเราไปถามเขาดีกว่า พระมหามุนีพาอินทรทยุมดั้นด้นฝ่าป่าดงไปจนถึงยอดเขาหิมาลัยณที่นั้น พญานกเค้าแมวปราวีรกันอาศัยอยู่เมื่อแลเห็นพระพรหมฤาษีพาแขกมาสู่ตำหนักของตน ก็รีบกระวีกระวายต้อนรับ ช่างโชคดีจริงหนอ วันนี้ท่านมารกันเตยะมาถึงสำนักของข้าได้ ท่านปราวีรกันมุนีเฒ่ากล่าวทักทาย ข้าพเจ้ามาหาท่านวันนี้เพราะมีคนชื่ออินทรทยุมมาถามข้าพเจ้าว่าเคยรู้จักเขาไหม เขาว่าสมัยดึกดำบรรพ์พ้นเขาเคยเป็นพระราชาและออกบวชเป็นฤาษี ต่อมาถูกพระ อัคคตยะท่านสาปให้กลายเป็นช้าง นกเค้าแมวปราวีรกัน นิ่งทบทวนความทรงจำอยู่นานในที่สุด สั่นศีรษะ กล่าวว่าข้าไม่เคยได้ยินชื่อนี้ และไม่เคยรู้จักแน่ๆ แต่เอาอย่างนี้เถอะ ข้ารู้ว่ายังมีผู้ที่มีอายุแก่กว่าข้าอีก พญาแร้งชื่อนาทีชง มีอายุ มีชีวิตอยู่ก่อนข้าหลายพันปี อยู่ที่เชิงภูเขาริมทะเลสาบชื่ออินทรทยุม ข้าคิดว่าเราพากันไปหาเขาดีกว่า เผื่อเขาจะช่วยอะไรได้บ้าง บุคคลทั้งสามออกเดินทางไปจนถึงภูเขาใหญ่ริมทะเลสาบอินทรทยุมณที่นั้น พญาแร้งนาทีชง ผู้มีในตาอันฝ้าฟางเพราะความชรา ได้ทราบก็ออกมาต้อนรับด้วยไมตรีจิต แต่เมื่อทราบเรื่องราวของบุคคลทั้งสามแล้วก็นิ่งอึ้งไป ข้าก็แก่ออกปานนี้แล้ว อยู่มาจนจำวันเดือนปีไม่ได้ แต่ข้าต้องยอมรับว่าข้าไม่เคยรู้จักท่านอินทรทยมผู้นี้เลย ทำยังไงดีล่ะ พญาแร้งนาทีชง นั่งนึกอยู่นานในที่สุดก็เอ่ยอย่างโล่งอกว่า นึกออกแล้ว ข้ารู้จักพญาเต่าชื่อว่าอากูปาระ เขาอยู่อีกฟากหนึ่งของทะเลสาบ ทางสุดภูเขาลูกนี้แหละ อากูปาระเกิดก่อนข้าแน่นอน เขาคงจะรู้เรื่องนี้ เราไปหาเขาสักหน่อยเป็นไร กล่าวจบ นาทีชงก็พาฤาษี นกเขาแมวและอินทรทยมเดินทางไปพบกับพญาเต่าอากูปาระ เต่าชรา นิ่งฟังถ้อยคำของบุคคลทั้งสี่อยู่ครู่หนึ่งก็กล่าวว่า ข้าจำได้ ข้าจำได้แน่ๆ ก็ชื่อทะเลสาบนี่ไงเล่า ทะเลสาบนี้แต่ก่อนเดิม หามีไม่ พระราชาองค์หนึ่งชื่อว่าอินทรทยมผู้ใจบุญ ได้ถวายฝูงโคแก่พระพรหมธาดา ผู้เป็นเจ้า เป็นเทวพลี โคฝูงนั้น พระพรหมท่านปล่อยให้หากินอยู่บริเวณเชิงเขานี้ มันเดินย่ำไปย่ำมา แถวนี้เป็นเวลาช้านานจนแผ่นดินยุบลงไปเป็นทะเลสาบ ทะเลสาบนี้ได้ชื่อว่าทะเลสาบอินทรทยม ตามนามของพระราชาแห่งราชวงศ์ปานทยะพระองค์นั้น ได้พยานหลักฐานแล้ว พระราชาอินทรทยมคือท่านนี่เอง พระมารกันเตยมุนี ลูบหลังลูบไหล่อินทรทยมด้วยความโสมนัส สาธุ ข้าได้พยานหลักฐานแล้ว ท่านนี่เองเป็นผู้เคยทำบุญไว้ในโลกนี้ ทะเลสาบนี้เกิดจากรอยย่ำของฝูงโคที่ท่านถวายแก่พระพรหม นับว่าท่านได้กระทำความดีใน พระผู้เป็นเจ้าอย่างสูง ความดีนี้จะเสื่อมสูญตามกาลเวลาก็หาไม่ เพราะฉะนั้นท่านจงกลับคืนสู่สวรรค์ และจงมีความสุขตลอดไปเถิด กล่าวจบพระพรหมฤาษีก็ยกหัตถ์ขึ้นพนม อธิษฐานจิตครู่หนึ่ง ทันใดนั้น ก็มีรถทิพย์อันเพลิดพรายด้วยแก้วมณีงามวิจิตร ลอยเลื่อนลงมาจากสวรรค์ รับพระอินทรทยมกลับคืนสู่ไวยกูลสถาน อันเป็นแดนทิพย์แห่งพระพิษณุเป็นเจ้าในชั่วพริบตา จบลงแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ อินทรทยม ติดตามคลิปใหม่ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ